วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสิบห้า นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปมหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์ประยุกต์ราเวนบวกไวกาเทิน ศาสตราจารย์โทมัสเปเกล อธิการบดี และศาสตราจารย์ไมเคิลเฟฟเฟอร์ รองอธิการบดี เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ มหาวิทยาลัยนี้เป็นสถาบันระดับอุดมศึกษาของรัฐบาเดนเวิร์ทเทมแบร์ก ตั้งขึ้นปี สองพันห้าร้อยเจ็ด มุ่งพัฒนาทักษะนักศึกษาให้พร้อมเข้าสู่ตลาดแรงงานของธุรกิจและภาคอุตสาหกรรม เน้นการสร้างนวัตกรรมเพื่ออนาคต เปิดสอนระดับปริญญาตรีและปริญญาโท สี่ คณะได้แก่ คณะวิศวกรรมไฟฟ้าและเทคโนโลยีสารสนเทศ
Since then, we have students which are currently here on our campus, intensified in order
คณะวิศวกรรมเครื่องกล คณะสังคมสงเคราะห์ สุขภาพและ การพยาบาล และคณะเทคโนโลยีและการบริหาร
to time the E I P came up
มีนักศึกษาราว สามพัน แปดร้อยคนสาขาที่มีชื่อเสียงคือ
that should be rather
สาขาวิศวกรรมอุตสาหการ วิทยาการคอมพิวเตอร์ประยุกต์ และวิศวกรรมเครื่องกล
rather interesting. And when
โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามข้อตกลงและบันทึกความเข้าใจสองฉบับได้แก่
Uh, manifest our
บันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา กับมหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์ประยุกต์ราเวนบวกไวกาเทิน
vocational
และบันทึกความเข้าใจระหว่างโรงเรียนคริสเตียนเยอรมันเชียงใหม่ กับมหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์ประยุกต์ราเวนบวกไวกาเทินเพื่อส่งนักเรียนมาศึกษาต่อในระดับปริญญาตรี สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาเป็นสถาบันเทคโนโลยีของไทย ที่จัดการเรียนการสอนคล้ายคลึงกับมหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์ประยุกต์ราเวนบวกไวกาเทิน มีการเรียนการสอนระดับอาชีวศึกษา คือ ปวช ปวส และปริญญาตรี มีภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ และการฝึกงานในสถานประกอบการ นอกจากนี้ยังรับผู้ทำงานแล้วเข้าเรียนต่อควบคู่กันไป ตามแนวพระราชดำริ เรียนคู่งาน งานคู่เรียน ความร่วมมือนี้จะเน้นการแลกเปลี่ยนนักศึกษาอาจารย์ และฝึกอบรมครูวิชาชีพด้านวิศวกรรมและเทคโนโลยี เปิดโอกาสให้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ การทำวิจัย และสร้างนวัตกรรมร่วมกัน มหาวิทยาลัยมีห้องปฏิบัติการต่างๆที่ทันสมัย เช่นห้องปฏิบัติการ e-mobility หรือยานยนต์ไฟฟ้า คิดพัฒนาระบบขับเคลื่อนยานยนต์ไฟฟ้า และพัฒนาพลังงานทางเลือก
It is a high voltage, same powertrain
ทดแทนการใช้ เชื้อเพลิงจากฟอสซิล
on another test bench while carrying three hundred kilograms
ยานยนต์ ไฟฟ้าจะเป็นสาขาหลักของความร่วมมือระหว่างสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา กับมหาวิทยาลัย
here as well, because um, it is important for
แห่งนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีพระราชดำริว่าการศึกษาตั้งแต่ชั้นปฐมวัยถึงระดับอุดมศึกษาเป็นเรื่องสำคัญสำหรับบ้านเมือง การศึกษาที่ดีหมายถึงพลเมืองที่มีคุณภาพ เป็นกำลังของประเทศที่จะพัฒนาได้อย่างมั่นคง ถูกทางและทันเหตุการณ์ทุกครั้งที่เสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศ จะทรงแสวงหาความร่วมมือกับสถาบันการศึกษาต่างๆ และสานสัมพันธ์กับนักวิชาการและนักวิชาชีพ ทำให้วิชาการและวิชาชีพของไทยเจริญก้าวหน้าขึ้นมาก เวลา สิบสี่นาฬิกาเสด็จพระราชดำเนินไปเมืองอูม ทอดพระเนตรสถานที่สำคัญต่างๆได้แก่ ห้องสมุดอารามวิบิงเงิน ตั้งอยู่บนชั้นสองของหมู่อาคารอารามวิบิงเงิน สร้างระหว่างปี สองพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันสองร้อยเก้าสิบสาม เป็นโถงขนาดใหญ่ มีชั้นลอยโดยรอบ แสงสว่างส่องทั่วถึง ใช้ไม้ทาสีคล้ายหินอ่อน บนเพดานมีภาพวาดเฟรสโก แสดงการรวมศาสนากับวิชาการเข้าด้วยกันเคยมีหนังสือมากถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน เล่ม เมื่อมีการรวมศาสนาจักรกับอาณาจักร อารามถูกยึดเป็นของรัฐ พระและหนังสือกระจัดกระจายไปตามที่ต่างๆ เหลือเพียงบางส่วน สันหนังสือส่วนใหญ่ทาสีขาว ทำให้ห้องสว่าง บางเล่มมีอายุมากกว่า สามร้อย ปี ปัจจุบันใช้ห้องสมุดแห่งนี้เป็นที่รับรองบุคคลสำคัญในโอกาสต่างๆ อารามวิบิงเงินสร้างขึ้นคริสตศตวรรษที่ สิบเอ็ด เมื่อแรกสร้างราชวงศ์ฮัฟบวกอุปถัมภ์และปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง อารามปัจจุบันสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสามร้อยสิบห้า นายโยฮันจอสเปกเป็นผู้ออกแบบ ต่อมาปี สองพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด นายจาโนเรสซิก ควบคุมการก่อสร้างและออกแบบงานศิลปะในอาราม เป็นรูปแบบนีโอคลาสสิกยุคแรก ผนังและเสาสีขาวตัดกับสีทอง ทำให้ห้องสว่างและกว้าง เพดานมีภาพวาดเฟรสโก แสดงตำนานในพระคัมภีร์ไบเบิล เป็นจิตรกรรมฝาผนังที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของเยอรมนี จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรวิหารอุมเมอร์มึนสเตอร์ ก่อสร้างปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ จากเงินศรัทธาของผู้คนชาวเมืองอูม เดิมเป็นโบสถ์คริสต์นิกายคาทอลิก ในสมัยนายมาร์ตินลูเทอร์ นักปฏิรูปศาสนา ชาวเมืองลงคะแนนเสียงให้เปลี่ยนเป็นโบสถ์นิกายโปรเตสแตนต์ ปัจจุบันสร้างแล้วเสร็จและยังคงบูรณะเรื่อยมา ศิลปะแบบกอธิก ยอดหอคอยสูง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เมตร ห้าสิบสาม เซนติเมตร เป็นสิ่งก่อสร้างก่อนศตวรรษที่ ยี่สิบ ที่สูงเป็นอันดับ ห้า กรอบประตูและหน้าต่างมียอดแหลม ช่วยรับน้ำหนักได้มาก พื้นที่ภายในมีขนาดใหญ่ จุคนนั่งได้ประมาณ สี่พัน คน และหากยืนจะรองรับได้หลายหมื่นคน นักท่องเที่ยวนิยมเดินทางไปศึกษาประวัติศาสตร์ที่มีมายาวนาน ดูการบูรณะซ่อมสร้างที่ทำอย่างประณีต บริเวณย่านเมืองเก่าของเมืองอุมยังเป็นที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์และหอจดหมายเหตุอุมชเวอร์เฮาส์สร้างขึ้นต้นศตวรรษที่ สิบเจ็ด เคยถูกทำลายและสร้างใหม่หลายครั้ง ปัจจุบันเป็นที่สาบานตนเข้ารับตำแหน่งของนายกเทศมนตรี และเป็นที่เก็บรวบรวมเอกสารสำคัญทางประวัติศาสตร์เมืองอุม เช่น ธรรมนูญฉบับแรกของเมืองอุมในยุคกลางที่มีกษัตริย์ปกครอง เมืองอุมในฐานะเมืองอิสระผู้คนร่วมใจกันบริจาคทรัพย์เพื่อสร้างเมือง สร้างวิหารอุมเมอร์มินสเตอร์ เมืองอุมในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองที่ถูกทำลายเสียหาย เมืองอุมกับนักวิทยาศาสตร์ เป็นบ้านเกิดของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ นักฟิสิกส์ชื่อดังของโลก และเมืองอุมในยุคปัจจุบันที่มีความสำคัญในฐานะเป็นเมืองแห่งวิทยาศาสตร์ สิ่งของสำคัญที่นำมาจัดแสดงในวันนี้ เช่น แบบการต่อเติมส่วนยอดของวิหารอุมเมอร์มินสเตอร์
Master builders
จดหมายของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ที่เขียนติดต่อกับเมืองอุม ตาประทับของบิชอป
twenty-seven, it was how the nobility
และสมุดภาพวาดบันทึกการเดินทาง
and the noble
สิ่งของมีค่าเหล่านี้เก็บรักษาไว้เป็นอย่างด
and they traveled a lot.
ี
And here we have one.
การเสด็จพระราชดำเนินเยือนเมืองอุมทำให้เห็นความเป็นไปของบ้านเมือง ผ่านเหตุการณ์ต่างๆ มีทั้งเจริญและเสื่อมตามสภาพเหตุการณ์ เห็นการแก้ไขปัญหาเพื่อให้เมืองและชุมชนอยู่รอด ชุมชนพยายามรักษาถิ่นฐาน มีความภาคภูมิใจที่มีสมบัติทางวัฒนธรรม รวบรวมไว้และพยายามถ่ายทอดส่งต่อให้ชนรุ่นหลังได้รู้คุณค่า ทำให้เกิดความรัก เกิดความสามัคคี ร่วมกันดูแลรักษาถิ่นฐาน พัฒนาบ้านเมืองอย่างมีรากฐานความคิดทางประวัติศาสตร์ ทำให้เกิดความยั่งยืนโดยสวัสดิภาพของชุมชน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากเมืองอุม
วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก เวลา เก้านาฬิกา ตามเวลาท้องถิ่นของประเทศมองโกเลีย ซึ่งเร็วกว่าเวลาในประเทศไทย หนึ่งชั่วโมง ศาสตราจารย์ดรสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกณห้องลอนดอน โรงแรมที่ประทับแชงกรีลา กรุงอูลานบาตา ทรงฟังบรรยายพิเศษจากอาจารย์อคันตุกะ ที่มาสอนหลักสูตรร่วมกับคณาจารย์ของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ ดรมิเชล เอมบรี รองผู้อำนวยการสถาบันวิทยาศาสตร์สุขภาพและสิ่งแวดล้อมสหรัฐอเมริกา บรรยายเรื่องโลหะและธาตุโลหะ ทองแดง เหล็ก แมงกานีส โครเมียม และนิกเกิล การรับสัมผัสและผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม โดยวิทยากรได้บรรยายถึงโลหะต่างๆในสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์นำมาใช้ประโยชน์ต่างๆ ซึ่งส่งผลกระทบด้านลบต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม และเป็นปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมที่สำคัญของประเทศมองโกเลีย สำหรับการบรรยายพิเศษเรื่องการบริหารจัดการโลหะและธาตุโลหะกับการประเมินความเสี่ยงที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยของดรมิเชล เอมบรีนั้น ศาสตราจารย์ดรสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงให้ความสนพระทัยเป็นอย่างยิ่ง และในฐานะที่ทรงเป็นผู้อำนวยการหลักสูตรจัดการฝึกอบรม ด้านพิษวิทยาสิ่งแวดล้อม ด้านความปลอดภัยของสารเคมี และอนามัยสิ่งแวดล้อม ทรงนำคณาจารย์อาคันตุกะจากหน่วยงานชั้นนำจากต่างประเทศ และคณาจารย์จากสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์มาให้ความรู้ด้านพิษวิทยาสิ่งแวดล้อม เพื่อบริหารจัดการสารเคมีได้อย่างมีประสิทธิภาพ และปลอดภัย แก่หน่วยงานต่างๆ ของประเทศมองโกเลีย ซึ่งเป็นปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมที่สำคัญของมองโกเลียที่เกิดจากอุตสาหกรรมเหมืองแร่ เช่น ทองคำ ทองแดง เป็นต้น โอกาสนี้ทรงเป็นวิทยากรบรรยายพิเศษเรื่องการได้รับสัมผัสสารหนูและความเป็นพิษ โดยทรงอธิบายถึงสารหนูที่เป็นสารปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อม ซึ่งมนุษย์รับสัมผัสเป็นประจำทั้งในอาหาร น้ำ อากาศ และดิน ในบางพื้นที่ของโลก สารหนูที่มีระดับความเข้มข้นสูงที่มีอยู่ตามธรรมชาติ ในน้ำดื่ม และเป็นปัญหาทางพิษวิทยาในสิ่งแวดล้อม อาจส่งผลต่อสุขภาพอนามัยของมนุษย์ สารหนูไม่มีกลิ่นไม่มีรสชาติ ผู้ได้รับผลกระทบจากสารหนูแบบเฉียบพลัน จะมีอาการคลื่นไส้ อาเจียน ท้องเสีย มีความเสี่ยงสูงต่อการได้รับสัมผัสของสารหนูเรื้อรัง อาจกล่าวได้ว่ากิจกรรมของมนุษย์ที่ไม่ว่าจะเป็นการขุดถ่านหิน และการสกัดปิโตรเลียม มีการปนเปื้อนของสารหนูในน้ำใต้ดิน ในหลายประเทศ อาทิเช่น สหรัฐอเมริกา จีน อินเดีย บังคลาเทศ อัฟกานิสถาน อาร์เจนตินา กัมพูชา ชิลี อินโดนีเซีย ลาว เม็กซิโก มองโกเลีย พม่า เนปาล ปากีสถาน และประเทศไทย ส่วนสารหนูในอากาศโดยทั่วไปประชากรมักจะเป็นการรับสัมผัสเล็กน้อย แต่อย่างไรก็ตาม การได้รับสัมผัสควันบุหรี่ในปริมาณที่มาก อาจส่งผลกระทบต่อร่างกายได้ การได้รับสัมผัสสารหนูในดินเกิดจากการเผาไหม้ของโรงไฟฟ้าถ่านหิน สารกำจัดศัตรูพืช การประกอบอาชีพในอุตสาหกรรมถลุงแร่ทองแดง ซึ่งการถลุงแร่ดังกล่าวทำให้เกิดการปนเปื้อนสารหนูในสิ่งแวดล้อม และส่งผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยมากที่สุด การขจัดสารหนูที่ตับซึ่งเป็นอวัยวะหลักในการเปลี่ยนแปลงสภาพสารหนูตามกระบวนการทางชีวเคมี จะทำให้สารหนูถูกขับออกจากร่างกายโดยทางปัสสาวะ ทั้งนี้กลไกความเป็นพิษมีปัจจัยจากแหล่งกำเนิดสารหนู ชนิด ปริมาณ ระยะเวลา ประเภทเซลล์ เนื้อเยื่อ และการเปลี่ยนแปลงสภาพสารหนูในร่างกาย ซึ่งอาจส่งผลกระทบด้านลบของการรับสัมผัสกับสารหนูต่อร่างกายมนุษย์ เช่น ระบบหัวใจและหลอดเลือด มะเร็ง เบาหวาน โรคผิวหนัง ระบบหายใจ ระบบทางเดินอาหาร และความเสี่ยงของทารกในครรภ์ จากการที่ได้รับสัมผัสจากสารหนู ทำให้กล้ามเนื้อหัวใจวาย ความดันโลหิตสูงขึ้น เป็นผลร้ายต่อการตั้งครรภ์
Arsenic exposure and children's health. Although most of the studies focus on the effect of arsenic on adult health, several studies have reported that arsenic has effect on children's health and development.
Due to maternal chronic arsenic exposure during pregnancy, the risk of infant mortality, child growth restriction, and neurodevelopmental impairment in young children has increased. The high level risk of spontaneous abortion, stillbirth, preterm birth, low birth weight, high mortality, neurotoxicity, and change in the peripheral and central nervous system has been linked to maternal arsenic exposure during pregnancy. Moreover, as the negative health outcome for the newborn in organic arsenic exposure in the fetus have been related to negative health outcome in childhood and adulthood, including development of multiple cancer. Studies in Chile indicated that individuals born in high arsenic exposure period with probable exposure in utero and early childhood experience elevated risk of death to acute myocardial infarction, lung cancer, and bronchiectasis, suggesting importance of early childhood or in utero exposure in decreased causation.
ทั้งนี้จากการที่ทรงยกตัวอย่างถึงแม่และเด็กที่ได้รับผลกระทบของสารหนูที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพอนามัย เนื่องจากทรงให้ความสำคัญกับเด็กซึ่งเป็นอนาคตของชาติ หากมีปัญหาต่อสุขภาพจะทำให้เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาประเทศ ซึ่งศาสตราจารย์ดรสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงมีพระนโยบายให้สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ทำการศึกษาผลกระทบเมื่อมารดาได้รับสารหนูขณะตั้งครรภ์ต่อการเปลี่ยนแปลงในการแสดงออกของหน่วยพันธุกรรมในทารก หากได้รับสารหนูเป็นระยะเวลานาน อาจทำให้เกิดโรคได้ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ประทานพระวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าถวายสักการะ เนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ แปด รอบ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีวันนี้ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จลงณพระวิหาร วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ประทานพระวโรกาสให้ศาสตราจารย์พิเศษอเนกเหล่าธรรมทัตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม นำข้าราชการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี สำนักงบประมาณ และมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยเฝ้าถวายสักการะ เนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ แปด รอบ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และถวายเงินเพื่อสมทบทุนโครงการทุนการศึกษา สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช ในพระสังฆราชูปถัมภ์ และโครงการจัดตั้งสถาบันกรรมฐานศึกษา สมเด็จพระสังฆราชอัมพรมหาเถร ในพระสังฆราชูปถัมภ์ เนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ แปด รอบ ในการนี้ประทานเงินแก่พระเทพวชระเมธี อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย เพื่อนำไปดำเนินการตามพระดำริ
ที่ศาลาเขมรังสีวัดมเหยงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายนุรักษ์มาประณีตองคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและพระไตรไปถวายแด่พระราชภาวนาวชิรญาณซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระราชภาวนาเขมคุณขึ้นเป็นพระราชาคณะชั้นราชฝ่ายวิปัสสนาธุระมีราชทินานามจารึกในหิรัญญบัตรว่าพระราชภาวนาวชิรญาณไพศาลวิปัสสนาวรกิจมหาคณิสรบวรสังฆรามคามวาสีสถิตณวัดมเหยงจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้สี่รูปพระราชภาวนาวชิรญาณที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสองและเจ้าอาวาสวัดมเหยงมีนามเดิมว่าสุรศักดิ์เพ็งอาทิตย์เกิดเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ที่อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอุปสมบทณวัดพร้าวโสภณารามเป็นผู้สนใจศึกษาพระอภิธรรมคัมภีร์จนมีความรู้แตกฉานสามารถสอบได้คะแนนสูงสุดของประเทศโดยสนใจศึกษาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานหาความรู้จากครูบาอาจารย์ปฏิบัติกรรมฐานอย่างต่อเนื่องและมุ่งมั่นที่จะเผยแผ่พระพุทธศาสนาจึงได้จัดตั้งสำนักปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานณวัดมเหยงขึ้นในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด โดยมีสำนักปฏิบัติธรรมสาขาในต่างจังหวัด
วันนี้ที่บ้านเลขที่ ยี่สิบเจ็ดทับหก หมู่ที่ สี่ ตำบลตะโละดือรามัน อำเภอกระเพาะจังหวัดปัตตานี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นางพาติเมาะสดียามู ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี เซ็นตะกร้าสิ่งของพระราชทาน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบแก่ญาติของสมาชิกเอกอับดุลดะแมง เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการอาสาสมัครรักษาดินแดน ประจำชุดปฏิบัติการชุดคุ้มครองตำบลตะโละดือรามันซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลปัตตานี อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี และย้ายไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา และเสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ อย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ แก่ครอบครัวของสมาชิกเอกอับดุลอย่างหาที่สุดมิได้